ทานอาหารมื้อพิเศษกันค่ะทุกคน ดูสิคะว่ามื้อนี้มีอะไรบ้างเอ่ย มีไข่ต้ม2ฟอง มีขนมปัง2แผ่นนะคะ แล้วก็มีผักขมอบชีสนะคะ ฝีมือลูกชายค่ะ รักจังเป็นคนที่ไม่กินชีสนะคะ ก็เลยขอมาชิมหน่อยเดียวนะคะ ไม่เยอะนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะจะเป็นยำเขาเรียกน้ำพริกปลาดุกฟู แล้วก็มีเครื่องเคียงอีกอันนึงแทนผักได้นะคะ นี่ก็คือแอปเปิลค่ะทุกคน ทุกคนอาจจะแปลกใจว่า ว้าว กินยังไงกินแอปเปิลแบบนี้ เพราะอะไรทุกคน เพราะว่ารักจังกินสเต็กที่ร้านหนึ่งนะคะ เป็นร้านที่มีชื่อเสียงนะคะ ถ้าบอกชื่อทุกคนจะรู้จัก และเป็นร้านที่ เขาเรียกว่าอาหารเขามีคุณภาพมากเลย ที่รักจังไปกินไปนะคะ กิน2ครั้งแล้วติดใจกินสเต็กปลาค่ะทุกคน ปรากฏว่า เจ้าแอปเปิลเนี่ยอยู่ในเมนูสเต็กปลาด้วยนะคะ เวลาเราไปกินสเต็กปลาใช่ไหมคะ เราก็จะเจอมันฝรั่งทอดถูกไหมคะ แต่ร้านนี้ที่รักจังไปกินค่ะทุก เขามีแอปเปิลกับ เขาเรียกว่าแตงโม แตงโมหั่นเป็น เข้ากันมากเลยค่ะ แล้วก็รักจังเป็นพอได้กินครั้งแรกก็ติดใจก็ไปกินครั้งที่2ทีนี้ตัวเองก็เลยเอามา ได้ไอเดียค่ะทุกคนก็เอามาทานแอปเปิลเนี่ยเข้ากับจัดอะไรก็ได้นะคะ แทนผักที่บ้านไม่ค่อยได้ซื้อ ผักเผอิญเนี่ยค่ะ มีแอปเปิลซื้อแอปเปิลมาแล้วก็ลองเอามาใส่ด้วยนะคะ ทุกคนเป็นอะไรที่อร่อยมากๆเลย แล้วก็เพิ่มความเขาเรียกว่ากินกับไข่เนาะก็จะใช้น้ำพริกปลาดุกฟูนะคะ แทนซีอิ๊วหรือน้ำปลานะคะเนี่ยแหละค่ะ ก็ช่วยให้อรรถรสในการทานค่ะทุกคนดูสิคะ <laughs> ลองทำทานดูนะคะ รักจังทานไปแล้วครั้งหนึ่งก็อร่อยติดใจค่ะทุกคนก็ลองทำอีกครั้งหนึ่งสำคัญสุดเลยนะคะ ทุกคนแอปเปิลอร่อยมากเลย ทุกคนลองทำดูนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ